สังคมโลกวุ่นวายทุกวันนี้เพราะใจคน จิตใจของคนกำลังทำสงครามทางความคิดที่แตกต่าง แล้วจะสงบสุขได้อย่างไรเล่า เมื่อใจคนยังถูกกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลงครอบงำบดบังใจที่ยึดติดไม่รู้ปล่อยวาง สังคมครอบครัว สามีภริยา พ่อกับแม่ พี่กับน้อง ก็แตกแยกเพราะความคิดเห็นต่าง สังคมการเมืองข้าราชการ ก็แตกแยกเพราะความคิดเห็นต่าง สังคมพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจ ก็แตกแยกเพราะความคิดเห็นต่าง สังคมโจรผู้ร้าย มิจฉาชีพ อาชญากร ก็แตกแยกเพราะความคิดเห็นต่าง สังคมศาสนา ลัทธิความเชื่อ ก็แตกแยกเพราะความคิดเห็นต่าง สังคมนักวิชาการ นักบริหารปกครอง ก็แตกแยกเพราะความคิดเห็นต่าง สังคมเพื่อนที่เคยรักสามัคคี ก็แตกแยกเพราะความคิดเห็นต่าง สังคมทางการทูตระหว่างประเทศ หรือองค์กรอ้างว่าเพื่อสันติภาพสงบสุขชาวโลกก็แตกแยกเพราะความคิดเห็นต่าง และสิ่งที่เพิ่มความรุนแรงความแตกแยกทางความคิดของใจคน คือความยึดติด ความยึดมั่นถือมั่นทางความคิดของตนเองเป็นใหญ่เหนือบุคคลอื่น การจะเกิดหรือจะดับให้ได้ดีที่สุด ก็คือการดับที่ใจนึกคิดของตนเอง เริ่มจากรู้จักปล่อยวาง รู้ควบคุมอารมณ์ภายในใจตนเองให้สงบนิ่งได้เท่านั้น
ก่อนอื่น ต้องขอชี้แจงทำความเข้าใจแก่ผู้ที่สนใจการศึกษาแนวทางการปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรมไว้อีกครั้งว่าช่องJJchinnarat หรือสัจธรรมชีวิตได้จัดทำวิดีโอคลิปขึ้นมาเพื่อช่วยส่งเสริมในการศึกษาและบำเพ็ญธรรมด้วยตนเองได้ง่ายขึ้น แต่ควรจะต้องรับชมรับฟังที่มีความต่อเนื่องตั้งแต่ EP ตอนที่ 1 ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ให้มีความต่อเนื่องกัน เพราะว่าได้จัดลำดับการนำเสนอตามขั้นตอนตั้งแต่เรื่องราวของเด็กชายธรรมะพบเห็นคนมากมายมีแต่ความทุกข์แล้วเกิดความสงสัยในใจตนเองแล้วถามตนเองในใจว่าเราเกิดมาทำไม ทำไมต้องเกิดมาแล้วถ้าตายแล้วเราจะไปไหนเรื่องการเตรียมความพร้อมร่างกายและจิตใจตลอดทั้งเรียงลำดับของหัวข้อการเรียนรู้หลักสัจธรรมชีวิตทั้งก่อนหรือหลังไว้เพื่อให้เข้าใจและปฏิบัติตามได้ง่ายยิ่งขึ้นขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมรับฟังต่อได้เลยนะคะ
การปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรม ขอให้ผู้รับชมรับฟังทุกท่าน รับรู้และเข้าใจก่อนว่า เนื้อหาภาพและเสียงด้วย AI นับจากนี้ไปจนถึงตอนสุดท้ายหรือตอนอวสานเป็นเนื้อหาสำหรับผู้ตั้งมั่นปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรมที่สมบูรณ์เต็มรูปแบบแล้ว เช่น เคยเป็นผู้ได้รับการถ่ายทอดเบิกธรรมแล้ว หรือไม่เคย แต่ใจตั้งปณิธานสูงสุดว่าจะปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรม เพื่อความหลุดพ้นจากโลกทะเลความทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดของสามภพหกวิถีภูมิ ดังนั้นทุกท่านที่เป็นผู้ตั้งมั่นปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรม จะต้องถึงพร้อมปฏิบัติตามเงื่อนไข กฎกติกา หรือตามหลักธรรมวินัยที่จะกล่าวต่อไปถัดจากนี้โดยเคร่งครัดด้วยใจบริสุทธิ์ไร้มลทินมัวหมอง ตามที่กล่าวไว้ในคลิปตอนที่แล้วว่า คนทุกคนที่เกิดมาต้องปฏิบัติตนควบคู่กับบำเพ็ญธรรมไปด้วย จึงจะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย ผ่านปัญหาอุปสรรคตลอดสิ้นอายุไข ตามหลักการแบบวิถีแห่งเต๋าหรือวิถีแห่งพุทธ หรือที่เรียกว่า แบบค่อยเป็นค่อยไป
ก่อนอื่นขอตอบคำถามแรกให้ก่อนที่ว่าเพราะความไม่รู้ผสมผสานกับเพราะความเคยชินที่สร้างกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์สะสมไว้มากมายจึงให้คนทุกคนที่เกิดมาจะต้องบำเพ็ญธรรมเพื่อที่จะได้รู้และเข้าใจถึงความจริงของเหตุต้นผลกรรมและธรรมะแท้แห่งจักรวาลโดยส่วนมากยามใดคนที่มีความทุกข์มากๆหาทางออกให้ตนเองไม่ได้ก็มักจะบ่นในใจและตั้งคำถามว่าเกิดมาทำไมเกิดมาและเป็นแบบนี้ไม่ควรเกิดมาเสียดีกว่าตายแล้วจะไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่ตายแล้วจะใช้ชีวิตอย่างไรเหตุใดความทุกข์จึงมีมากมายและจะดับความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างไรแต่ยามใดตนเองมีความสุขก็มักหลงเพลินการใช้ชีวิตและก็พลั้งเผลอทำผิดบาปอีกวนไปวนมานี่แหละนะคนหนอคนมักมีความคิดไปในทางที่เห็นแก่ตัวเข้าข้างตนเองเสมอโลกมนุษย์จึงมีแต่ความวุ่นวายผู้บรรยายจะขอหยุดพักเบรกเกี่ยวกับคำถามต่างๆเหล่านี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วจะหาโอกาสเฉลยไปพร้อมกับการศึกษาเรียนรู้พร้อมๆกันไปเลยตามแบบค่อยเป็นค่อยไปและแบบทางลัดฉับพลันหรือเซนเพื่อจะไปศึกษาหัวข้อเรื่องถอดคำศัพท์ภาษาธรรมหรือไขปริศนาธรรมหลักพระธรรมคำสอนพระโอวาทหรือพระสูตรคัมภีร์ของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระอรหันต์หรืออริยปราชญ์เมธีโบราณที่แยบยลลึกซึ้งซึ่งจะคัดเลือกมาเฉพาะหลักปริศนาธรรมที่เป็นคำสำคัญสำคัญที่เป็นแก่นธรรมหรือหัวใจธรรมหรือบันไดสู่จิตพุทธจิตพระโพธิสัตว์ซึ่งผู้บรรยายได้ค้นหาได้ศึกษาเรียนรู้และนำมาสรุปรวบรวมไว้ในเรื่องเล่าสัจธรรมชีวิตของคลิปวิดีโอตอนนี้ซึ่งผู้ร่วมศึกษาบำเพ็ญธรรมจะต้องตั้งใจรับชมรับฟังแล้วจดจำให้ได้เพื่อจะได้นำไปประกอบการศึกษาทำความเข้าใจในหัวข้อที่เหลือนับจากนี้ต่อไปมีดังต่อไปนี้คือ
เริ่มจากคำแรกถือว่าสำคัญที่สุดของเป้าหมายการปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรม คือคำว่าธรรมะ เมื่อกล่าวถึงคำนี้แล้ว ผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านไม่เคยสงสัยบ้างหรือว่า แม้วันเวลาจะผ่านมาแล้วกว่า 2,500 ปี ที่คนทั่วโลกที่รู้จักธรรมนี้ และก็ยังกล่าวถึงคำว่าธรรมะมาอย่างต่อเนื่องไม่เคยจางหาย แต่จะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจลึกซึ้งจริงเกี่ยวกับธรรมะ แม้แต่พระศาสดาเล่าจื๊อที่คนทั่วโลกต่างรู้จัก และถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋า ซึ่งท่านอริยปราชญ์เล่าจื๊อใช้หลักธรรมชาติหรือความยืดหยุ่น เป็นแนวทางหรือหลักการปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรม เช่น ถ้าต้องการจะใช้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยผ่านไปได้ราบรื่นนั้น จะต้องทำตัวเสมือนน้ำหรืออยู่อย่างเต๋า แม้จะพบปัญหาอุปสรรคความทุกข์ใดๆก็ตาม ชีวิตจะผ่านไปได้จนสิ้นอายุขัยของตนเอง ลักษณะของเต๋าคือมีความเป็นหยินกับหยาง เพื่อสร้างการถ่วงดุลต่อกัน หรือให้ทุกสรรพสิ่งที่เกิดจากธรรมะต้องสมดุลกันในลักษณะทวิภาวะตรงข้าม หรือภาวะคู่ตรงข้ามกันเสมอ ไม่มีทางเปลี่ยนไปจากนี้ได้ เช่น มีชาย มีหญิง มีดี มีชั่ว มีขาว มีดำ มีสั้น มียาว มีรัก มีเกลียด มีมืด มีสว่าง มีจิตปุถุชนฝั่งนี้ มีจิตพุทธะฝั่งโน้น มีผู้ชนะ มีผู้แพ้ อย่างนี้เป็นต้น พระองค์ท่านได้รับยกย่องเป็นอริยปราชญ์หรือผู้รู้แจ้งทุกสรรพสิ่ง เหมือนกับพระโคตมพุทธเจ้า ท่านอริยปราชญ์เล่าจื๊อเคยกล่าวพระโอวาทว่าเกี่ยวกับธรรมะหรือเต๋าหรือธรรมชาติความตอนหนึ่งว่า ธรรมะนั้นมีอยู่เดิมๆมาตั้งแต่ก่อนการกำเนิดทุกสรรพสิ่งแล้ว ธรรมะเป็นเสมือนพระมารดา หรือแม่ผู้ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งในธรรมะจักรวาลให้กำเนิดฟ้าดิน ดวงดาว ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ ภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้พืชแร่ธาตุต่างๆ รวมทั้งพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ เทพเซียน เทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มนุษย์ และสัตว์สิ่งมีชีวิตทุกชนิด และกล่าวด้วยว่าความหมายรายละเอียดการทำหน้าที่ของธรรมะนั้น แยบยลลึกซึ้ง ไม่มีผู้ใดจะอธิบายสมบูรณ์แบบ แม้แต่พระองค์เอง ธรรมะนั้นว่างเปล่าไร้รูปลักษณ์ แต่ก็มีพลังงานมหาศาลไร้จำกัดขอบเขต ทะลุทะลวงได้ทุกสิ่ง ไม่มีสิ่งใดหรือบุคคลใด แม้แต่พระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ เทพเซียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงธรรมะได้ อีกทั้งไม่สามารถจะสาธยายธรรมได้หมดของความแยบยลและมหัศจรรย์ของธรรมะ เช่น บางคนเคยชินตื่นมาเข้าห้องน้ำขับถ่ายกลางดึก หรือไม่บางคนมักชอบตื่นนอนช่วง 5:30เป็นประจำ เขาก็มักจะตื่นมาเวลานั้น ทั้งที่ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ แต่ธรรมะก็จะทำให้ตัวเราตื่นมาทำภารกิจช่วงเวลานั้น หรือไม่มีบางคนเกิดลางสังหรณ์บอกเหตุเตือนล่วงหน้า จะมีเรื่องบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตตนเอง หรือคนใดคนหนึ่ง และแล้วก็เกิดขึ้นจริง ประมาณนี้เป็นต้น ตัวอย่างจะขอถามอีกประการหนึ่งว่า เคยคิดกันบ้างไหม หลายครั้งสภาวะธรรมชาติ ทั้งดินน้ำลมไฟ ดวงดาวต่างๆ ได้เกิดการแปรเปลี่ยนกระทันหัน ไม่เป็นปกติที่เคยดำรงอยู่ แล้วนักดาราศาสตร์ โหราศาสตร์หลายท่านที่มีความรู้มีทักษะ สามารถนำมาพยากรณ์เหตุการณ์อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ เช่น เกิดภาวะโลกร้อนจัด หนาวจัด น้ำท่วม ดินโคลนถล่ม แผ่นดินไหว คลื่นสึนามิ ภาวะสงครามระหว่างประเทศ หรือภาวะสังคมการเมืองต่างๆ นี่แหละ คือการทำหน้าที่ของจิตธรรมชาติเดิมแท้ หรือธรรมะซึ่งมีอยู่จริง และอยู่เหนือคนปุถุชนธรรมดา ที่จะสาธยายหรืออธิบายได้ พอจะเข้าใจขึ้นบ้างหรืออย่างเรา
และผู้บรรยายจะขอตั้งคำถามอีกว่าทุกท่านเคยรู้หรือไม่ว่าคำว่าธรรมะซึ่งได้ยินได้รู้จักคุ้นเคยมาอย่างยาวนานกว่า 2,500 ปีแล้วถ้านับจากวันที่พระโคตมะพุทธเจ้าดับขันเสด็จกลับคืนสู่แดนนิพพานคำว่าธรรมะก็ยังคงมีอยู่และยังทรงพลังอยู่ไม่แปรเปลี่ยนหรือไม่จางหายไปไหนเลยหลายคนทั่วโลกยังจดจำและรู้จักให้ความเคารพนับถือศรัทธากราบไหว้พระศาสดาของตนเองเช่นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมอริยปราชญ์เล่าจื๊อจอมปราชญ์ขงจื๊อพระเยซูพระอัลเลาะห์พระโพธิธรรมหรือพระตักมอพระอาจารย์เว่ยหลางครูบาห่วงโปหรือพระอาจารย์ตวนชิพระพุทธจี้กงและเทพเซียนต่างๆหลายพระองค์ที่หลายคนทั่วโลกรู้จักให้ความเคารพกราบไหว้เพราะอะไรกันล่ะสิ่งที่กล่าวมานี้ทุกคนไม่เคยลืมใช่หรือไม่แต่ชื่อญาติบรรพชนของตนเองวันเวลาผ่านไปไม่ถึง100 ปีลูกหลานหลายคนกลับพากันหลงลืมกันไปหมดแล้วใช่หรือไม่เพราะเหตุใดเล่าคำตอบก็คือเพราะทุกพระองค์ทรงปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรมหรือครองตนเป็นคนดีคิดดีพูดดีและทำแต่คุณงามความดีละเว้นการทำความชั่วบาปผิดศีลธรรมผิดคุณธรรมแบบเสมอต้นเสมอปลายเมื่อครั้งยังเป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนเราและได้มีการส่งต่อสืบทอดหลักพระธรรมคำสอนหรือพระโอวาทต่างๆซึ่งทุกพระองค์ทรงรู้แจ้งประจักษ์ธรรมจริงมาถึงยุคปัจจุบันปีพุทธศักราช 2569 หรือปีคริสตศักราช 2026
ที่สำคัญที่สุดคือการสืบต่อพิธีถ่ายทอดเบิกธรรมหรือการส่งต่อธรรมะแบบจิตสู่จิตไร้รูปลักษณ์การมองเห็นหรือสัมผัสได้เป็นพิธีส่งต่อให้แก่ผู้ที่มองเห็นจิตธรรมชาติเดิมแท้ตนเองได้มาเป็นผู้นำผู้ปกครองหรือผู้ที่จะรักษาส่งเสริมหลักสัจธรรมชีวิตให้คงอยู่ตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดถ้าไม่นับก่อนจะมาถึงธรรมกาลยุคแดงของพระโคตมะพุทธเจ้าพอจะจำได้ในยุคของพระโคตมะพุทธเจ้าก่อนจะดับขันเสด็จคืนแดนนิพพานพระองค์ได้ส่งต่อวิถีอนุตตรธรรมให้แก่พระมหากัสสปะเป็นพระองค์แรกเพื่อสืบทอดและส่งเสริมวิถีอนุตตรธรรมหรือการถ่ายทอดเบิกธรรมต่อกันมาเรื่อยๆถึงปัจจุบันนั่นเอง มนุษย์ทุกคนพึงระวังเป็นอย่างยิ่ง การส่งต่อสืบทอดธรรมนั้นได้ดำเนินมาถึงช่วงยุคท้ายปลายกัปของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่ปกโปรดสามภพกำลังก้าวสู่ธรรมกาลยุคขาวขององค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร เหตุการณ์บนโลกจะถูกชำระล้างปัดกวาดด้วยภัยพิบัติมากมาย และจะรุนแรงยิ่งขึ้นตราบใดที่มนุษย์ยังไม่เลิกสร้างบาปและยังไม่เลิกความเห็นแก่ตัว เพื่อคัดเลือกคนดีมีบุญสัมพันธ์ให้ได้รับธรรมะ และได้มีโอกาสไปเกิดในยุคของพระองค์ ธรรมกาลยุคขาวที่กำลังจะมาแทนที่ยุคแดงแล้ว ดังนั้นคนทุกคนที่ได้ยินเสียงเตือนแห่งนี้ควรเร่งรีบปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรมก่อนที่จะสายเกินแก่
แล้วเหตุใดเล่าคนทุกวันนี้ยังมัวแต่ลุ่มหลงเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตที่ยึดติดต่อรูปรสกลิ่นเสียง ซึ่งเป็นโลกมายาชั่วคราว และปล่อยตัวปล่อยใจตามกระแสสังคมให้สิ้นเปลืองเวลาของอายุขัยตนเองที่ถูกกำหนดไว้แสนสั้นน้อยนิดไม่ถึง100 ปีก็อาจต้องตายแล้วทำไมไม่เร่งรีบหันกลับมาศึกษาวิธีการบำเพ็ญธรรมเพื่อการค้นหาความจริงของธรรมะว่าคืออะไร เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตตัวตนกายเนื้อของตนเอง เพื่อจะได้หลุดพ้นจากพรหมลิขิตแล้วแปลเปลี่ยนให้ตนเองเป็นผู้ลิขิตชะตากรรมอนาคตตนเองได้เล่า
ทุกสรรพสิ่งล้วนคือธรรมะ ไม่มีธรรมะก็ไม่มีคน ไม่มีตนก็ไม่มีธรรมะ คนทุกคนจะอยู่ได้ต้องรู้อ่อนรู้แข็ง รู้ยอมรับรู้ปล่อยวาง จะบำเพ็ญบรรลุระดับหนึ่งได้นั้น ถ้าใจไม่กล้าเข้มแข็งพอที่จะตัดขาดทางโลกได้จริง แม้แต่คนที่ตนเองรักและห่วงใย แต่ปรารถนาจะเป็นผู้บำเพ็ญธรรม ควรจะต้องใช้แบบค่อยเป็นค่อยไปของแนวทางเต๋าผสมกับหลักแนวทางของพุทธที่เกี่ยวกับเรื่องจิตสังขารวิญญาณ เหตุต้นผลกรรม หรือความมีเหตุมีผลให้ยอมรับว่าทุกสรรพชีวิตสรรพวิญญาณล้วนเป็นไปตามกรรม หรือผลจากการกระทำไว้เริ่มต้นจากตนเอง จะต้องพอใจกับความเป็นอยู่จริง แต่ใจต้องไม่ยึดติดกับความเป็นอยู่ ข้อความนี้สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่ตั้งปณิธานที่จะเป็นผู้ปฏิบัติตนบำเพ็ญธรรมด้วยศรัทธาจริงใจ ต้องพอใจกับความเป็นอยู่จริง แต่ใจต้องไม่ยึดติดกับความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะอยู่แบบมีความสุข หรืออยู่แบบมีความทุกข์จึงจะมีชีวิตผ่านไปได้ถึงลมหายใจสุดท้าย ให้จดจำบทความนี้ไว้คิดพิจารณาด้วยเล่า แล้วย้อนถามตนเองบ้าง ขณะนี้ใจตนเองเป็นอย่างไร